สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการสาธิตการทำดอกไม้จันทน์ จากวัสดุธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบโบราณค่ะ วิธีทำให้ ฉีกเปลือกข้าวโพดนะคะ แล้วมาม้วน ให้เป็น วงกลมเอาแข็งๆเลยค่ะ แน่นๆนะคะ ก็ใช้ด้ายมัดลงมาสักประมาณ1นิ้วค่ะ ด้ายมัดให้แน่นนะคะ อันนี้จะทำหลายรอบ โดยที่ใช้เปลือกข้าวโพดที่เป็นเศษก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาพันให้แน่น ให้ได้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ ทำเป็นรูปใหญ่อย่างนี้ ดอกนี้ง่ายด้วยวิธีการให้เลือกเปลือกข้าวโพด ที่นิ่มๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาพับ อย่างนี้ค่ะ พับไปเลยนะคะ แล้วก็ทำจีบ เข้าไปค่ะ จีบเข้าไปอย่างนี้ แล้วมามัด ตรงกับเกสรที่เราเตรียมไว้ นะคะ มัดค่ะ 1ดอกก็จะใช้6กลีบเหมือนกัน จีบก่อน จีบให้เสมอกันนะคะ วิธีวาง เราวางให้เสมอกัน ต้องดูระดับนะคะ อยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ใช้ด้ายมัดให้แน่น ล็อก1ครั้งค่ะ ชั้นหนึ่งมี3กลีบนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้2ชั้น ชั้นที่2สับวางค่ะ พยายามจัดกลีบให้อยู่ ล้อมรอบเกสรนะคะ ชั้นที่2วางสับวางค่ะ อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ อันนี้กลีบที่3ชั้นที่2 ดึงให้แน่นนะคะดึงด้ายมัดให้แน่นค่ะ นะคะ แล้วเอาหนวดจันทร์ พับครึ่งนะคะเอามาวางแนบ สำหรับความยาวต้องดูให้เหมาะสมนะคะ ใช้ด้ายมัดอีกครั้ง ค่ะ หลังจากนั้นใช้ฟอลลาเทปพัน ปิดรอยด้าย ดึงให้แน่นๆนะคะ สำหรับก้านดอก เราอาจจะเจียนหรือตัดใช้กรรไกรตัดให้เล็กลงก็ได้ค่ะ โอเค นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะนี่คือดอก กุหลาบโบราณค่ะ